การสร้างพลังก็คือถ้าคุณโฟกัสได้ สิบเจ็ด วินาทีนะครับ คุณกำลังสร้าง สิ่งมหัศจรรย์นี่คือกฎจักรวาล กฎแห่งจักรวาลคือดังนี้ คุณรู้ไหมว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณนะ ข้อแตกต่างระหว่างคุณกับอัจฉริยะ จริงๆ คุณก็เป็นอัจฉริยะทุกคนนั่นแหละ แต่คนที่เป็นอัจฉริยะคุณสมบัติอันดับแรกเลยนะของอัจฉริยะคืออะไรรู้ไหมอันดับแรก คือโฟกัส ผมบอกได้เลยชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โฟกัสคือคุณสมบัติของ genius คนที่เป็นคนที่เป็นอัจฉริยะที่คนยอมรับเป็นอัจฉริยะเขาแค่โฟกัสได้นานกว่าคุณ เขาไม่ได้ฉลาดกว่า เขาไม่ได้รับการศึกษาดีกว่า ไม่ใช่ เขาแค่โฟกัสได้นานกว่าคุณ ตรงอย่างตรงอย่าง คนเราส่วนใหญ่เนี่ยถูก distract ตลอดเวลานะครับ เราถูก distract ด้วย distract แปลว่าถูกก่อกวนกวนใจด้วยคำพูดคนอื่น คนที่ทำสิ่งสำเร็จได้คือเขามุ่งมั่น คือเขามีเป้าหมายแล้วกูปัดทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมายออกไปให้หมด แล้วกูจะโฟกัสแต่อันนั้นอะเข้าใจไหมครับ แล้วฉันจะไม่สนไอ้หลักฐานตรงกันข้ามไม่สนทั้งสิ้น อะไรที่มันยกตัวอย่าง ตอนนี้ผมบอกว่าฉันจะต้องได้แฟน เป็นหน้าเหมือนดาราฮอลลีวูดเดินออกมาจาก magazine ผมไปบอกเพื่อน ตอนนั้นผมยังไม่แทบจะไม่เคยมีแฟนเลย ผมไปบอกเพื่อน เออเขียนไว้สามหน้านะ เขียนคุณสมบัติไว้สามหน้า ผมบอกเพื่อนเพื่อนมาบอก หน้าอย่างมึงจะได้ ผมดึงดึง list ออกจากมือมาแล้วบอกมึงไม่ต้องมาดูละ ต่อไปนี้ฉันฉันโฟกัสของฉันไปข้อผิดพลาดของผมคือ ดันไปเผยเป้าหมายให้ให้เขารู้ ต่อไปนี้คือคุณไม่ต้องเผยเป้าหมายให้ใครรู้ ถ้าคุณรู้ถ้าคุณคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมาพูดอะไรที่ตรงกันข้าม อย่าไปอย่าไปบอกให้เขารู้เก็บเป็นความลับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เคล็ดลับจำไว้อันดับแรกคุณสมบัติอันดับแรกของ Genius คือ โฟกัสเด็ดเดี่ยว ตัดทุกอย่างที่ไม่เกี่ยว แล้วคุณโฟกัสเรื่องที่คุณอยากได้จริง ๆ ไม่ว่ามันจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แค่ไหน เวลาคุณโฟกัสกับมันนานๆ มันจะเริ่มกลายเป็นจริง มันจะเริ่มแบบว่า เฮ้ยจริง ๆ มันก็เป็นไปได้นะ คุณตอนแรก ๆ มันจะดูแบบเฮ้ยไม่ไม่ค่อย มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยสบายตัว มันไม่ใช่เราอะใช่ไหมมันเหมือนกับเรายังไม่ค่อยสมควรคู่ควรกับมันเท่าไหร่ ตอนแรกๆผมก็คิดอืมจะมี ดาราสาสาวสวยดูเหมือนดาราตัวสูงกว่าเราเนี่ยเป็นไปได้ว่าเราจากคนไทยจากประเทศไทย ฝรั่งไม่มีทางมองเราจะคิดต่อต้านแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสได้นานๆ แล้วคุณปัดที่อะไรที่ใครมาพูดไม่สนใจไม่ฟังทั้งสิ้น แต่ฉันโฟกัสไปเรื่องที่ฉันอยากทำไม่มีอะไรหยุดคุณได้ ผมบอกเลยจักรไม่มีอะไรหยุดคุณได้ จักรวาลจะร่วมมือกับคุณ จักรวาลจะไปเรียงตัวเองนะครับ ผมใช้คำนี้เลย ว่าจักรวาลจะไปเรียงตัวเอง organize ตัวเอง จัดเองเพื่อที่จะให้ความฝันของคุณเนี่ยเป็นความจริง นี่คืออานุภาพของความคิดมนุษย์
อืม
มันโคตรสุดยอด เวลาคุณโฟกัสนะ นี่ถึงบอกไงไม่ไม่ไม่ว่านักปราชญ์ที่ไหน ไม่ว่าศาสดาที่ไหน ที่รู้จริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า พระเยซูคริสต์ เหลาจื้อ หรือว่าใครก็ตามเนี่ย เขารู้เคล็ดลับข้อนี้ แล้วสิ่งนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดของคุณยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคือ ถ้าคนยิ่งใหญ่ทุกคนนะไม่ว่าไม่คุณไปดูดิ คนยิ่งใหญ่ทุกคนเนี่ยรู้จักการโฟกัสความคิดของเขา คุณดูรูปของเอ่อ ส่วนใหญ่รูปของพระพุทธเจ้าจะเห็นท่านนั่งสมาธิใช่ไหมเอ่อจะจะรูปของผู้นำจิตวิญญาณทั้งหลายแหละจะเป็นการนั่งสมาธิ
อืม
เพราะว่าเขารู้ว่าโลกภายในสำคัญที่สุด ถ้าคุณควบคุมตรงนี้ได้ แล้วควบคุมได้แค่ไหน ไม่ต้องมาก สิบเจ็ด วินาที สิบเจ็ด วินาที โลกมันเริ่มจะเปลี่ยนละ คุณนึกถึงภาพ พอ สิบเจ็ด วินาที ถ้าคุณโฟกัสแบบเลเซอร์นะ สิบเจ็ด วินาทีปั๊บ ได้ติดต่อกัน สิบเจ็ด วินาทีนะ โลกมันเริ่มจะ เปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ความฝันของคุณเป็นความจริง มันสุดยอด แต่คนอื่นนะเขาโฟกัสเรื่องไหนได้หรือเปล่า เรื่องลบๆ เขากังวล เวลาคุณกังวลเนี่ย เวลาคุณกังวลนี่กังวลเกิน สิบเจ็ด วินาทีไหม เกิน ผู้ใหญ่รอบตัวคุณนะ จะถามตัวเองกัน ผมมีผู้ใหญ่รอบตัวผมที่กังวลเกิน สิบเจ็ด วินาทีประจำ เกินเป็นชั่วโมง บางทีกังวลจนแบบ หน้าแก่ผมร่วงป่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เวลาจำไว้ว่าเวลาคุณกังวล คุณกำลังโฟกัสให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น คุณกำลังโฟกัสในสิ่งลบๆให้มันเกิดขึ้น การกังวลคือการอธิษฐานให้สิ่งลบๆเกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนการอธิษฐาน ไม่ยาก ไม่ยาก เริ่มต้นที่ สิบเจ็ด วินาที ถ้าแค่คุณเนี่ยโฟกัส ในเรื่องเรื่องใด ถ้าเราพอโฟกัสพร้อมๆกัน สิบเจ็ด วินาทีเนี่ยโหประเทศนี้เปลี่ยนเลยนะ แต่อยากโชว์ อยากโชว์ อ่ะ exercise โฟกัส สิบเจ็ด วินาทีใช่ไหม อันนี้มาจากของอับราฮัมฮิกส์นะครับ อับราฮัมฮิกส์เนี่ยเป็น เป็นผู้สอนจิตแรงเป็นกฎแรงดูดนะครับ ผมจะสอนนิดนึงว่ากฎ สิบเจ็ด นาทีบอกว่า สิบเจ็ด วินาทีเนี่ย มันคือ สองพัน ชั่วโมงแรงงานมนุษย์ หมายความว่า พลังความคิดของคุณในการโฟกัส ถ้าคุณโฟกัสได้ สิบเจ็ด วินาที มันเหมือนกับ สองพัน คุณประหยัดเวลาไป สองพัน ชั่วโมง พูดง่ายๆ จักรวาลเริ่มที่จะประกอบประกอบร่าง คุณประหยัดเวลาตัวเองไป สองพัน ชั่วโมง เข้าใจไหมนี่ผมผมผมการันตีแล้วเพราะผมประสบแบบนี้มาตลอดชีวิต จักรวาลชอบ organize ส่งของดีๆมาให้ผม โดยผมไม่ต้องทำงานอ่ะ นี่ผมถึงบอกว่าผมมันเป็นคนที่ทำงานน้อยที่สุด เพราะจักรวาลชอบส่งของมาให้ ผมเพียงได้แค่โฟกัสสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่ไม่ใช่หมายความว่า ไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่ทำงานนะ คุณร่วมมือ แต่คุณไม่กังวล คุณรู้ทำสิ่งที่คุณทำได้ ไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่ action เลย ไม่ใช่ แต่คุณทำสิ่งที่ตัวเองทำได้ นี่ pure thought pure thought แปลว่า pure thought แปลว่าความคิดที่บริสุทธิ์ คือความคิดที่ไม่ใช่ ความคิดที่ไม่ ไม่มีการไม่มีการถูกรบกวนการความคิดที่ต่อเนื่องสิบเจ็ดวินาที มันเหมือนชั่วโมงทำงานสิบ สองพันชั่วโมงซึ่ง
ตอนนี้ทุกคนว้าวแล้วก็ตื่นเต้นกับหลักการนี้มากนะคะเนี่ยอาจารย์หน้าว้าวเต็มเลย ใช่
ว้าวเพิ่งมันเหมือนกับ mini miracle mini miracle แปลว่าอะไร เรื่องมหัศจรรย์อย่างเล็กๆอ่ะอย่างมินิอ่ะเรื่องมหัศจรรย์เล็กๆแต่เมื่อไหร่นะที่คุณทำสามสิบสี่วินาทีได้นะสามสิบสี่วินาทีก็คือสองเท่าของสิบเจ็ดวินาทีใช่ไหม คุณทำสามสิบสี่วินาทีได้ มันไม่ใช่แค่สองมันไม่ใช่แค่เวลา สองพันบวกสองพัน มันไม่ใช่แค่สองเท่าของสองพันนะจ๊ะมันเป็นสิบเท่าของสองพัน เข้าใจหรือเปล่ามันเป็นสิบเท่าคือถ้าคุณโฟกัสได้สามสิบสี่วินาทีเมื่อไหร่ มันเป็น เหมือนประหยัดเวลาไป สองหมื่น ชั่วโมงหรือมีคนมาทำงานให้คุณ สองหมื่น ชั่วโมง มันเป็น medium miracle เลยมันเป็นมหัศจรรย์แบบปานกลางเลยนะ ถ้าคุณ สิบเจ็ดวินาทีได้สามครั้งคือห้าสิบสี่วินาทีเอ้ยห้าสิบเอ็ดวินาทีใช่ไหม มันไม่ใช่เพิ่มสามเท่าแล้วนะมันเพิ่ม กี่เท่าจาก สองพัน ไป
สองแสน
จาก สองพัน ไป สองแสน อ่ะร้อยเท่า มันมหัศจรรย์มากอันนี้ก็คือเป็น large miracle แล้วนะคุณสามารถทำให้ให้เรื่องมหัศจรรย์ เรื่องแบบอะไรอ่ะได้ได้อย่างเช่นสร้างธุรกิจใหญ่ๆได้เงินลงทุนใหญ่ๆหรือว่าได้คู่ค้าใหญ่ๆที่ทำให้ยอดคุณเพิ่มทีเป็นร้อยเท่าอะไรแบบนี้นะครับนี่คือเป็น large miracle แล้ว หรือถ้าเป็น pure thought สิบ หกสิบแปด หกสิบแปดนี่ขั้นสูงสุดแล้วนะพอหกสิบแปดนี่แบบคุณขั้นปรมาจารย์ละ คือหกสิบแปดแล้วคุณไม่หลุดโฟกัสเลยคุณตั้งสมาธิได้หกสิบแปดวินาที เหมือนสองล้านชั่วโมงทำงาน
ว้าว
เหมือนสองล้านชั่วโมงทำงาน มันเป็น major miracle major miracle คือสิ่งมหัศจรรย์ยิ่งใหญ่แล้วอ่ะอันนี้เข้าใจกันไหมครับในนี้พักนิดนึง
มีคนบอกว่าเอ่อนั่งสมาธิช่วยได้ไหมครับแล้วก็ขอยกตัวอย่างหน่อยครับ
นั่งสมาธิช่วยได้แน่นอนครับผมผมก็นั่งสมาธิแบบบางวันผมก็นั่งสมาธิแบบนี้นะครับว่าเออผมก็ตั้ง timer ของผมไว้สิบเจ็ดวินาทีหรือไม่ก็สามสิบสี่วินาทีนะครับว่า คือคนส่วนใหญ่เนี่ยคุณรู้ไหมว่าสิบเจ็ดวินาทีเขายังทำไม่ได้ผมไม่ไม่ได้ว่าว่าคนนะเพราะว่าสิบเจ็ดวินาทีมันก็ยากเหมือนกันนะในตอนแรกๆผมก็ทำโอ้โหแบบว่าท้าทายเหมือนกันนะสิบเจ็ดวินาทีเนี่ยคุณลองคิดดูเด็ดแบบว่า สิบเจ็ดวินาทีตั้งสมาธินะแล้วไม่แบบนี้นะแบบโอเคฉันจะตั้งส่วนใหญ่คนจะเป็นแบบนี้สิบเจ็ดวินาที หนึ่งสองสามเฮ้ยเมื่อเช้ากินอะไรไปวะ ห้าหกเฮ้ยลายเด้งเจ็ดแปดเฮ้ย วันนี้ลืมคุยเรื่องนั้นกับแม่ว่ะที่แบบมันมันไม่ใช่สิบเจ็ดวินาทีสิพอได้สิบเจ็ดวินาทีต้องเริ่มใหม่แล้วทำไมสมมติว่าห้าห้าวินาทีแล้วคิดเรื่องอื่นเริ่มใหม่เริ่มใหม่โหนี่ต้องฝึกแบบหนักมากเลยนะตอนแรกๆผมก็ฝึกใช้ฝึกแบบเนี้ย เอ่อเรื่องของฮิลลารีผมก็มักมักจะฝึกแบบนี้ก็คือตอนนั้นที่ว่าก่อนได้เจอฮิลลารีใช่ไหมผมก็จะจินตนาการเจอฮิลลารีคลินตันผมก็จะเจอจินตนาการว่าได้ได้ยกหูคุยกับเขาได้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 เจอหน้ากันหรืออะไรผมก็จะจินตนาการ สิบเจ็ด วินาทีนะครับมันก็กลายเป็นความจริง นี่เป็นเหตุผลผู้นำจิตวิญญาณตั้งแต่สมัย สองพัน ปีที่แล้ว สอนให้เรานั่งสมาธิ สอนให้เราอธิษฐาน เพราะว่าอะไร เพราะเขารู้ถึงพลังความคิด และนี่เป็นเหตุผลที่ผู้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เนี่ยที่คุณดูแล้วบอกโอ้โหทำไมมันความสำเร็จอย่างนั้นฉันจะไปทำได้หรอวะ เป็นเพราะว่าเขาโฟกัสได้นานกว่าคุณเท่านั้นเอง เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ